ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ FC ที่ทุกท่าน ครับ บางคน เขาก็ ว่าเอาหายไปไหนนะ ก็อยู่ครับอยู่ แต่ก็ ไม่ค่อยสบายนะครับ เป็น 2-3 โรค แต่ก็ทนทำงานไป ถ้าไม่ทนก็นั่นแหละครับ ก็ยังว่า ตอนนี้อยู่บ้านครับ บางคนก็ อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ไปขับแมคโครนะ ก็อยากไปอยู่ครับ แต่มัน สุขภาพร่างกายมันไม่อำนวยนะครับ ก็ คือ อย่างบางคนเขาก็บอกว่าผมกินเหล้าหนัก ผมก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกครับ ผมก็ไปก็กิน พอแต่เป็นพิธีนะครับ เบียร์อย่างมากก็กระป๋องหรือ 2 กระป๋องแค่นี้แหละ ก็ มัน เวลา ทำงานหนักๆมามันก็ จะออกอาการนะครับ ออกอาการแบบ ไม่ค่อยสบายก็กินยาแล้วก็นอน แล้วก็เจาะเลือด เจาะเลือดก็ น้ำตาลขึ้นสูงนะครับผม ก็ นอนพักอยู่บ้านครับ อีกอย่างก็ โอ้ มันมี อะไรที่ผมพูดไม่ได้ มัน บอกไม่ได้ มันอยู่ข้างในนะครับ ก็ อีกอย่างเราก็ อายุผมก็ มันจะใกล้ 50 แล้วเนาะ มันก็ ทำงานก็ สู้เด็กน้อยไม่ได้ ครับก็ ถ้าผมไม่ทำ ผมก็ไม่มีเงินนะ ก็เข้าใจ FC ก็เข้าใจอยู่ ก็ คลิปนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ครับก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ไม่สบายก็ มาบอกนะครับมาบอกว่าทำไมไม่เห็นไปขับแมคโคร ก็มันไปไม่ได้นะครับ ก็ผมก็บอกไปแล้วเนาะว่าเจาะเลือดแล้ว น้ำตาลมันสูงเกิน แต่ดีนะเขาไม่ให้ใส่น้ำเกลือ ก็ ให้มากินยาพักผ่อนอยู่บ้าน ก็ กินยากินข้าวนอน พักผ่อน ครับ ขนาดพูดแค่นี้ก็เหนื่อยก็หอบนะครับผม ก็ ปีใหม่ขอให้ FC ของ ชายบ้านนานะครับ มีสุขภาพแข็งแรง หากิน ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง กิจการการงาน ทำงาน อะไรก็แล้วแต่ ขอให้ประสบผลสำเร็จ อย่าเป็นเหมือนกับชายบ้านนานะครับ เป็นเหมือนชายบ้านนานี่ คือว่า3 วันดี4 วันไข้นะครับ แต่ยังเกานี่ไม่ค่อยเห็นมาแล้ว เขารู้สึกว่าจะกิน อาหารแบบเลือกหน่อยนะครับตั้งเกาก็กินปลากินผัก กินต้มปลากินอะไรตามปกติก็ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยบวม แต่ เบาหวานเนี่ยครับยังคุมไม่ได้ ก็ต้องคุมไปเรื่อยๆครับ ถ้า ไงก็ร่างกายแข็งแรงก็เราก็จะได้ เห็นกันอีกนะครับ เห็นกันแต่ ไม่รู้ว่าจะขับรถอะไร แต่ก็อยาก ช่วยนะครับช่วยเท่าแก่ก็แต่มันไปไม่ไหวจริงๆครับผม ก็ กว่ามันจะ ลดกว่าจะคุมมันได้มันก็ หลายอาทิตย์แล้วครับผม ก็ กินยาครับช่วงนี้ กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคนที่ให้กำลังใจกับชาย บ้านนามาตลอดมานะครับ ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 65 ครับผม ก็มาบอกมากล่าวกัน แล้วก็จะถามหาว่าไปไหนเป็นไร ก็ไม่สบายครับ ไม่สบายก็กินยานอนอยู่บ้าน ก็คือพูดง่ายๆ ก็น้ำตาลขึ้นนี่แหละครับผม ความดันขึ้น น้ำตาลขึ้นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เหนื่อยครับ สวัสดีครับผม